จงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจ
สำหรับพรรคก้าวไกลไม่ใช่สามเณรหรือพระบวชใหม่แน่นอนเพราะเขาทำงานกันมานานแล้วพิธาเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ต่อสู้และทำเพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอด เขาไม่ได้สร้างภาพแต่เขาทำด้วยใจพิธาพูดมาเสมอว่าเมื่อถึงเวลาของผมเมื่อมีโอกาสผมทำแน่ ตลอดเวลาที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่คือเวทีที่พิทักษ์ภาษีประชาชน
ถ้ามีโอกาสท่านทำนะครับ ท่านลองทำก็แล้วกัน
ก็ขอให้ท่านได้เข้าใจไว้ด้วยครับและไม่ต้องกลัวครับเมื่อถึงเวลาของพวกผมเมื่อไหร่พวกผมทำแน่นอนครับ
แล้วบ่มานางเอ้ยอุกังไห้แม่มาเหลือใจหลายมือน้องมีไผ ก็ได้แต่เจ้าก็ได้แลมแซมแลมสายตามาบ่บ่หักบ่แพงบ่ได้ ตัวกันปานมาให้ได้ จังไหน
สมาชิกของพรรคก้าวไกลหลายคนก็ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านมีบทบาทสำคัญในสภาอภิปรายได้จี๊ดโดนใจไม่ว่าจะเป็นรังสิมันต์โรมเจี๊ยบอมรรัตน์หรือแม้แต่วิโรจน์พิธาเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ต่อสู้และทำเพื่อประชาธิปไตยมาโดยตลอดย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีตำแหน่งสมัยที่ยังมีการชุมนุมประท้วงก็มีพิธานี่แหละที่ปกป้องและเคียงข้างประชาชน
นำคนที่อยากจะกลับบ้านแต่ว่าติดอยู่แต่ละสถานที่เพื่อที่จะกระจายสสไป นำคนเหล่านั้นออกมาเพื่อที่จะให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
และไม่ใช่แค่พิธาคนเดียวทุกคนที่ร่วมอุดมการณ์รวมถึงคุณธนาธรด้วยพวกเขาทำงานหนักมากๆกว่าจะมาถึงวันนี้ได้แต่ละนโยบายของพวกเขาคิดและใส่ใจทุกรายละเอียดของพี่น้องประชาชนเสมอค่ะ
ถ้าพรรคก้าวไกลเขาเป็นฝ่ายบริหารแล้วพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้วถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องถึงมือทุกท่านหรอกครับผมเองนี่แหละไม่กล้าเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้เขาในการเลือกตั้งครั้งหน้าแน่ๆ
บอกได้คำเดียวว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งแถมยังมากด้วยประสบการณ์พวกเขาไม่ได้เข้ามาเล่นการเมืองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพวกพ้องแต่พรรคก้าวไกลตั้งใจจะมาทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
เราก็มีความพร้อมเช่นเดียวกันครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้คือนโยบายสามร้อยนโยบายเปลี่ยนประเทศของพรรคก้าวไกลเพื่อที่จะให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีและมีอนาคต
ล่าสุดก็มีการจัดสัมมนาสสนัดแรกติวเข้มถึงการทำงานในสภาและเตรียมเสนอร่างกฎหมายกว่า สี่สิบ ฉบับทันทีที่สภาเปิดได้เห็นความมุ่งมั่นของพวกเขาแล้วคงไม่มีใครพูดอีกใช่ไหมคะว่าก้าวไกลไม่เคยผ่านการทำงานไร้ประสบการณ์ขาดความสามารถถ้าเปิดใจมองจะรู้เลยว่าก้าวไกลไม่ได้นั่งบริหารอยู่แค่ในห้องแอร์แต่ตากแดดตากฝนลงพื้นที่พวกเขาทำงานจริงจังมากค่ะ